คฤหาสน์ซูซี่ หทัยเทพ อายุ 79 ยังไม่หยุดทำงาน รวยล้นฟ้า อายุ 79 ยังไม่หยุดทำงาน คฤหาสน์ซูซี่ หทัยเทพ เศรษฐีนีค้าขายเฮลิคอปเตอร์เรือรบ ต้องบอกเลยว่าวินาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักไฮโซสาวชื่อดัง ซูซี่ หทัยเทพ ธีรธาดา เพราะก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาประกาศเลิกรากับสามีหนุ่มรุ่นน้องจนเป็นข่าวดัง หลายคนอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ หลายคนอยากรู้ว่าสาวไฮโซคนนี้ทำธุรกิจอะไร ทำไมถึงรวย เธอเป็นนักธุรกิจเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน เรือรบ หัวขุดเจาะอุโมงค์ รถไฟฟ้าใต้ดิน และอื่นๆ และยังทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ความสวยความงามอีกด้วย วันนี้ดิฉันอายุ 78 ปีแล้วกำลังจะเข้า 79 หลายคนถามว่าทำไมดิฉันยังทำงานอยู่อีก ไม่คิดจะพักผ่อนบ้าง คุณซูซี่เริ่มเปิดฉากก่อนเล่าต่อว่า ดิฉันบอกคนใกล้ตัวเสมอว่าการที่เราทำงานหรือสร้างประโยชน์ได้ ในวันที่เรายังทำได้สร้างอาชีพให้ตัวเองรวมถึงลูกน้องทำให้ชีวิตเราตื่นตัวตลอดเวลา ร่างกายจะไม่แก่ สมองจะตื่นตัว คิดนู่นนี่ไม่หลงลืมง่าย พอได้ใช้งานสมองได้ใช้ความคิด ได้พบเพื่อนและลูกค้าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้ได้มุมมองใหม่ๆในการทำธุรกิจได้มิตรภาพดีๆจากลูกค้าได้รู้จักคนที่มีความหลากหลายแล้วเราจะหยุดทำงานทำไมจริงไหมคุณซูซี่ถามกลับพร้อมกับอัปเดตถึงการทำงานและการทำธุรกิจใหม่ของเธอยามนี้ ซึ่งไม่ได้ทำเพราะคิดถึงเงินเป็นตัวตั้ง แต่ทำเพื่อความสนุกและความสุขของชีวิต